ยกถาที่จะนำมาบอกโยมก็จะยกธรรมะของพระพุทธเจ้า5ข้อให้ฟัง ว่า
โต
คนที่ทำบุญให้ทานนั้นแบบที่เราทำนะมีเยอะโยมเยอะแยะเลยมีทุกวันทั่วประเทศทั่วโลก แต่สิ่งที่พวกเรากำลังทำนั้น
นะโม
เข้าข่ายเรียกว่าสัพปุริสทานทานของคนทำบุญแบบนี้คือทำบุญด้วยศรัทธาทำบุญ
อิมานิมะยังภันเต
สัพปุริสทาน การทำบุญแบบสัตบุรุษ
ภัตตานิ
แล้วอานิสงส์ล่ะคนที่ทำบุญแบบนี้
สัปปริวารานิ
เกิดชาติหนึ่งภพใด จะไม่จน
ภิกขุสังฆัสสะ
จะไม่เจ็บไม่จนถ้าขยันนะโยมถ้าขยันว่าเพิ่มว่าถ้าขยัน
โอโณชยามะ
แล้วก็ถ้าไม่เล่นอบายมุขโยมไม่ต้องกลัวนะคนที่ทำบุญแล้วเนี่ย
สาธุโนภันเต
ไม่ต้องกลัวตกงาน ไม่ต้องกลัวโดนไล่ออกจากงาน
ภิกขุสังโฆ
เพราะคนที่มีบุญแล้วเนี่ย
อิมานิ
อยู่ที่ไหนก็เจริญ
ภัตตานิ
ตั้งตัวได้
สัปปริวารานิ
เลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องกลัวตกงานโยมถ้าโยมเคยทำบุญแล้วมีดีกับตัวกลัวอะไร
ปฏิคันหาตุ
เราอยู่ที่ไหนเราสร้างความเจริญให้แก่ท้องถิ่นนั้นๆนี่คือคนทำบุญเนี่ย
อัมหากัง ทีฆรัตตัง
นี่เล่าให้ฟังว่าประมาณนี้โยมและวันนี้ดีใจที่โยมมาโยมรักษาเวลาดีมากแต่งตัวดีมาก
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
เนี่ยแล้วก็ทุกคนพูดเพราะอาบน้ำมาจิต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ใจดีตั้งแต่ออกจากบ้านนี่แหละหลักของปริสทานตั้งแต่เช้า
ขอน้อมถวาย
เนี่ย อาตมามาปุ๊บเห็นโยมนั่งดีใจเรื่องหนึ่งโยม
ภัตตาหาร
โยมรักษาเวลาดีมาก
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
คุณสมบัติข้อหนึ่งของคนจะรวย เวลาเป็นเงินเป็นทอง
แด่พระภิกษุสงฆ์
คนไหนรักษาเวลาได้คนนั้นมีคุณสมบัติของคนรวย
ขอพระภิกษุสงฆ์
ในตัว แล้ววันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาโยมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปใส่บาตรต่ออีกเนี่ยได้กล่าวสัมโมทนียกถา5 นาทีแล้ว
โปรดรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
วันนี้ได้ทำบุญที่
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บริเวณพระอุโบสถวัดอินทารามนะโยมถ้าเป็นวัดหลวงเรียกว่าพระอุโบสถ
เพื่อประโยชน์
แล้วก็พระอุโบสถวัดอินเนี่ย
เพื่อความสุข
มีความพิเศษก็คือว่า
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ใหญ่ที่สุด ในเขตธน
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สูงที่สุดในเขตธนโยมสังเกตโยมเดินขึ้นมานี่ก็2 เมตรแล้วเนี่ย
มีมารดาบิดา
โยมนั่งอยู่เนี่ยสูง 2 เมตรแล้วนะจากพื้นปกติและ
ปู่ย่าตายาย
ตัวโยมยืนเนี่ยก็ยังไม่สูงเท่าฐานท่านเลยเห็นไหมโยม
ญาติสนิทมิตรสหาย
นะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาวัดบุญบารมีกันเขาจะสร้างพระองค์ใหญ่ๆแข่งกัน
เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แต่ถึงอย่างไรก็แพ้กษัตริย์เพราะกษัตริย์ใหญ่สุดก็จะสร้างพระใหญ่สุดของประเทศได้
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทีนี้วัดเนี่ย
และทั้งกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
โบสถ์หลังเนี่ยขุนนางขุนคลังแก้วร3เป็นเจ้าสัวสมัยร3รวยที่สุดในสมัยร 3 เขาสร้างคนเดียวเลยพระยาศรีสหเทพต้นตระกูลศรีเพ็ญเขาเลยได้สร้างได้ใหญ่โตที่สุด
สิ้นกาลนานเทอญ
ในยุคนั้นในนโยมเฉพาะที่เป็นขุนนางนะส่วนคนอื่นต้องวัดอื่นอย่างเช่นวัดกัลยาวัดอื่นๆเนี่ยต้องใช้พระยา 2-3 คนร่วมกันแต่ที่เนี่ยพระยาคนเดียวเลยพระยาศรีสหเทพต้นตระกูลศรีเพ็ญ ศรีกักพญาศรีนั่นแหละโยมเนี่ยเขาสร้างคนเดียวเลยเพราะเขาเป็นเจ้าสัวรวยที่สุดเป็นการดูวัดบุญบารมีว่าตัวเองเนี่ยมีบุญขนาดไหนและทำได้สำเร็จไหมถ้าทำได้สำเร็จแสดงว่าบุญเนี่ยใช้ได้ เมื่อต้นตระกูลเขาทำบุญมาลูกหลานจนถึงปัจจุบัน ไม่มีเสื่อมเสียโยมต้นตระกูลศรีเพ็ญโยมก็มีเป็นพลเอกบ้างเป็นดาราบ้างอะไรบ้างนั่นแหละเขาจะมาทำบุญเป็นประจำปีละหลายๆครั้งกระดูกอัฐิของบรรพบุรุษเขาจะอยู่ข้างหลังอันนี้เล่าให้ฟังว่าวันนี้เป็นบุญของคณะเราแล้วที่ได้มาทำบุญณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้